ผู้กำกับการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดกาญจนบุรี บุกรวบแรงงานเถื่อนชาวเมียนมา พร้อมคนนำพาคาห้องเช่า ขณะเตรียมตัวไปต่อประเทศที่สาม
วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาภายใต้การอำนวยการของพลตำรวจโทภานุมาศ บุญยลักษณ์ ผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง พลตำรวจตรีพันธนะ นุชนาถ รองผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง พลตำรวจตรีชัยฤทธิ์ อนุฤทธิ์ ผู้บังคับการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง สาม พันตำรวจเอกคทาธร คำเที่ยง รองผู้บังคับการสำนักตรวจคนเข้าเมือง สาม พันตำรวจเอกกร สมคะเณย์ ผู้กำกับการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดกาญจนบุรี พันตำรวจโทตินทวัฒน์ ปัญญาธร รองผู้กำกับการสำนักตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดกาญจนบุรี พันตำรวจโทเมธี ธีรสวัสดิ์ สารวัตรสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดกาญจนบุรี หลังจากนั้นพันตำรวจเอกกร สมคะเณย์ ผู้กำกับการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดกาญจนบุรี นำทีมชุดสืบสวนตม.จังหวัดกาญจนบุรี ลงพื้นที่ตรวจสอบเป้าหมายจุดพักคอย ที่อาจเกี่ยวข้องขบวนการขนคนต่างด้าวหลบหนีเข้าเมือง พบการกระทำความผิดจึงจับกุม นายบุญลือ นามสมมุติ อายุ ห้าสิบสี่ ปี คนสัญชาติไทย ฐานความผิดช่วยเหลือหรือซ่อนเร้นด้วยประการใดให้คนต่างด้าวที่หลบหนีเข้ามาในราชอาณาจักร ผลจากการจับกุมพร้อมด้วยคนต่างด้าวสัญชาติเมียนมาจำนวน ยี่สิบสอง ราย ชาย สิบเจ็ด คน หญิง ห้า คน ฐานความผิดเป็นบุคคลต่างด้าวเข้ามาและอยู่ในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาตของกลางรถยนต์กระบะหลังคาตู้ทึบ ทะเบียนบใบไม้ยอยักษ์ หกเจ็ดหกหนึ่ง เพชรบูรณ์
สอบสวนเบื้องต้น นายบุญลือให้การรับสารภาพว่าได้รับการติดต่อให้มารับตัวคนต่างด้าว กลุ่มดังกล่าวบริเวณบ้านเช่าที่เกิดเหตุ โดยจะพาไปส่งที่ปลายทาง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยได้รับการติดต่อจากนายจ่อยให้มารับที่ห้องเช่าที่เกิดเหตุ ได้ค่าจ้าง แปดพัน บาท สอบถามผู้ต้องหาชาวเมียนมาให้การว่าได้หลบหนีเข้ามาในราชอาณาจักรผ่านช่องทางธรรมชาติ อำเภอสังขบุรี และได้ขึ้นรถกระบะสีขาว ออกจากอำเภอสังขบุรี เวลาประมาณ หนึ่งนาฬิกา แล้วได้เดินทางหลบเลี่ยงจุดตรวจจนมาถึงจุดพักคอยอยู่ที่ห้องเช่าที่เกิดเหตุ เวลาประมาณ หกนาฬิกา โดยมีจุดหมายปลายทางคือจะไปทำงานในประเทศมาเลเซีย โดยเสียค่าใช้จ่ายประมาณคนละ สามหมื่น บาท เจ้าหน้าที่จึงได้ควบคุมตัวทำบันทึกจับกุม พร้อมนำตัวส่งพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรี ดำเนินคดีสอบสวนขยายผลต่อไป
มาตุภูมินิวชาแนลสถานีข่าวภูมิภาคตะวันตก ขอขอบคุณทุกการติดตามครับ
มาตุภูมินิวออนไลน์ขอขอบคุณทุกการติดตาม สวัสดีค่ะ